พี่น้องจ๋า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล
ทองมี
channel จ้ะ เบิ่ง
มาเช็ดโตก็ได้ลูกมาเร็ว
บรรยากาศ
ต่ออะไร
พี่น้องจ๋าพี่มอดไล่มันพี่น้องเอ้ยเบิ่งมันไปนั่งอยู่ว่ะ หันหน้าเบิดหน้าหนีเทะเลอเทะเลอพี่น้องเอ้ยมันยังขี้งอนเถ่า
นั่งลงนั่งลงนั่ง นั่งลง
หันหนีไปใส่น้อพี่น้อง
เออคนนกไปนั่งหันหลังให้มัน เออมันคือคนเด้งบอกไปซื้อ
หาเล่นมาเปียกเลยมาหาสะบัดใส่คนอย่าเฮ็ดจังซี่จักเทื่อ
ถือพ่อให้พี่น้องจ๋า
เป็นบักฮาเสือเลย
ไปเล่นน้ำเปียกมาแล้ววันนี้มาสะบัดใส่คนมาเนี่ย
บ่ต้องเข้ามาเลยจนกว่าจะแห้งจังสิเข้ามา
พ่อให้พี่น้องเอ้ย
ไปหาอยู่หม่องอื่นก่อนไป
พี่น้องบ่กล้าเข้ามาจ้ะ โอ้แต่ฤดูตนซาดแท้พี่น้อง
แต่บอกว่ามันหาการมันโอไปหาเสือยังไงบ่กล้าเข้าใกล้
โอ้ ยอุ้ยเฒ่าข่อยรู้ตนมา
แต่โตมาแล้ว เออนั่งหันหลังให้แหม
ถือพ่อให้
บ่ให้เข้ามา
ถือพ่อให้พ่อบ่ให้เข้ามาพี่น้อง
ไปเล่นน้ำเปียกมาได้ใส่มายืนสะบัดอยู่นี่มึง
ก็เขาฮ้อนเนาะเขาก็ไปหาเล่นน้ำตัว
หนีเด้อว่าบ่เข้ามาก็บ่เข้าแล้วเบิ่งปล่อยให้มัน
เจ้าเป็นหยังคือกล้าให้
ไปแล้วไปแล้ว
ยื้อ
ให้ลูกไซเลยสิ
เจ้าไปให้ลูกชายข่อยจังได๋เฒ่า
ไปแล้ว
เลี้ยง
นั่งหันหลังให้พ่อหมดแล้ว
อันเฮาเลี้ยงแล้วเฮาก็ผูกพันเนาะเฮาก็ฮักเนาะ
เออนั่นล่ะคือบักเสือเลยบักเสือเมื่อคืนนี่เต้นคุกข่อยแล้วล้มตึ้ม
ไปใส่แต่มาแล้วมาแล้วตอนนี้
ลุงสอมให้จากหานวดให้ยังมาคันให้ไม่เบ้อเป็นจังไงตั้งล่างแท่น
มันจะไปไหนนั่น
นี่ก็บ่มี
เจ้าไล่มันหนีมันก็สิไปตัว น้องพี่น้องมันแฮงขี้งอนอยู่ โอ้บ่กล้าเข้ามาอีหลีจ้ะถือพ่อให้
บ่กล้าเขาว่าเจ้าของเปียก ไปใต้รถแล้ว
เดี๋ยว พ่อเขาสิเฮ็ดอัน โอ้พ่อพี่น้องจ๋าไปนอนอยู่ใต้รถ
ไปเลยไปเลยแล้วเดี๋ยว
บ่นะเขา
ไปนอนอยู่ใต้รถ
จะมานอนเล่นนั่นนี่
ปกติเขาสินอนขึ้นมานอนข้างบนไงถ้าเขาบ่เปียกเขาสิขึ้นมานอนข้างบนคราวนี้เพิ่นเปียกซะแล้ว ถือพ่อยังมอดให้ โอ้ยเนาะ
ลามาเช็ดมาเช็ดให้มันแห้งเร็ว เร็ว ถ้าหลานี่บักเสืออยู่บ้านแล่นจันเลยถ้าเอิ้นหลา มักหลาย หลาว่าซั่นน่ะ มันเชื่อกับเซเตเวเอิ้นมัน เฮ็ดสโลอยู่หน่อย
รู้บ่ตอน มันเครียดไอ้ข่อยตอนนั้นสองมือผมค่อยๆงอมันคืนได้ กับยายนุ่ยพากันงออยู่เบิดริมเบิดไหล ว่ามันสิบ่คืนมา บัดนี้
เพื่อนเห็นบ่ที่เขาลงคลิปอยู่ดีหมาที่ว่ามันหักมันห่วงเจ้าของมันไล่มันเลยมันเครียดมันแห่งไปแต่มันยังงงว่าแอบซองเบิ่งเจ้าของมันน่ะ แต่ตัวหนึ่งตัวเบิ่งตั้งแต่ให้ยามนั้นถ้าเบิ่งคลิป
พี่น้องเบิ่งไปนอน ไปนอนอยู่พูนอยู่ใต้รถ
เดือนนึงที่มันไปนั่งท่าเจ้าของมันนั่นเด้ตากฝุ่นน่ะนะ
พ่อมอด
แม่นแม่นแม่นที่ว่าเจ้าของมันขึ้นเครื่องบิน
เออ เออ
หนีจากมันน่ะเนาะ
ตัวตัวเนาะ
นั่งท่าเจ้าของตากฝุ่นอยู่น่ะ
ข่อยมักเบิ่งคือกันเนาะเบิ่งแล้วรู้ตนซาด
เออตัวน้อยให้น้ำมันพอบ่รู้
นี่ค่ะพี่น้อง
กลับไปที่บ้านอัน
คนเฮามันฮักเนาะพี่น้องเนาะ
บัก ยายนุ้ยเบิ่ง
ว่ากันบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
อันนั้นบ่ที่วิดีโอหมาที่มันกับคนนั่นนั่นแหม สองผัวเมียนั่นแหม
บ่ยอมเข้ามาเลย
ลูกฟูลูกฟูอีดีนะ ที่มันไปหาอัน
เจ้า ข่อยสิฮ้ายพ่อใหญ่มอดพี่น้อง
เก็บของเก็บหยังซอยคนที่เจ้าของมันป่วยแล้วไปหาซื้อ
ข่อยสิฮ้ายให้ลาว ลาวเป็นหยังคือฮ้ายให้หมาข่อย
ไปเล่นขี้ตมมาเนาะ สิมาอยู่ไง
เขาเคยนอนนี่เนาะ บุผ้าเขา
แม่น ลูกตาลปูให้นอนเอาผ้า
เมื่อคืนในบ้านปูนอน
ผ้าขนหนูปูให้นอน
ปูให้หมานอนน่ะ
แม่นจ้ะ นอนเฮียงกัน <laughs> สองลง
ไปนั่งเอสเปตรงพัดลมเขา
เงียนหน้าเทะเลอยู่
ปันบักเสีย
เจ้าคือกล้าฮ้ายมันจังใด เจ้าสิง้อมันคืนให้ข่อยได้ เจ้า ข่อยถามเจ้าดู
ก็บ่ง้อแล้วเนาะ
ป๊าด บ่ง้อจังใด มื้อนั้นข่อยง้อมันสองมื้อกับยายหนุ่ย
เอานี้เอ้ย มา มาลงมา เช็ดให้มันแห้งแล้ว ขึ้นมานอนแล้ว
บ่เอา คันบ่อนุญาตอะช่วย คันบ่อนุญาต
มันสิใจไล่ อันฮอดเขา
มื้อนั้นคือกัน เอาข้าววางไว้บ่ให้มันกิน มันก็นั่งเฝ้าอยู่จั่งซั้นล่ะ จนกว่าสิอนุญาตมันค่อยกิน
คือเบิ่งเสือ
ตะโตนตะโตนสัตว์
เฝ้าก็เฝ้า
พี่น้อง พี่น้องให้ข่อยตีพ่อใหญ่มอดบ่พี่น้อง
มานี่มา
ลาวฮ้ายให้หมาข่อยแหม
ทองมีมานี่ มานี่ ลุก
มันสิมาบ่
ลุกเร็ว
แล้ว พี่น้อง
มานี่
พี่มอดเอิ้นมันแล้ว
มา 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 มานี่
มันสิมาบ่
จ้างก็บ่มา แกล้งหาง
จ้างก็บ่มาดอก เนาะ มาลูกมา
ถ้าจะว่า
ทองมี
มันบ่มีหมู่เป็นหมา
ทองมีมาลูกมา
มันอยู่ มันเกิดมา มันอยู่
มาเร็ว มาเร็ว อู้ พี่น้อง
มาใส่ เห็นหน้าเขาเนี่ยไปกอดแล้วก็จุบุย
ว่ะ แกว่งหางอยู่ใต้รถพ่อพี่น้อง ทองมี
มันได้แข็งอยู่
เอ้ย เดี๋ยวมันก็แข็ง ใจเย็น ทองมี ทองมี
ไปกับพอดี
อีหยัง
ต้องใส่ซองฟิต
อีหยัง
แม่นใส่ซองฟิต ทองมีมานี่ลูกมา ทองมีเร็ว บ่ยอมมาเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดจังใดพี่เนี่ย พี่น้อง ข่อยต้องหาแนวเฮ็ดอีกแล้ว เห็นบ่ พ่อใหญ่มอดสร้างเรื่องให้ข่อยอีกแล้ว
อีหยังบุญติ
เที่ยวก่อนข่อยก็ง้ออยู่ว่าซั่นสองมื้อกับยายนุ่ย มาเที่ยวนี้อีกแล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังใดบัดนี้ ข่อยสิบ่ได้ตีพ่อใหญ่มอดซะติ ไปเอิ้นออกมันใกล้ๆก่อนนะ ทองมี ทองมีมาลูกมา พูดอะ พี่น้องนอนแล้ว นอน ว่ามันเฮาสิมาหยอกเจ้าของ มาลูกมา ไป ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว นอนแล้วพี่น้อง สนใจเลย มาลูกมา ออกมาลูกมา เบื่อ อยากออกมาอยู่เด้ แต่หากลีลาอยู่ มาลูกมา มาลูกมา เช็ดตัวให้แห้งปะ ไปเช็ดตัวให้แห้งปะ เช็ดตัวให้แห้งปะ
สายฝน เดี๋ยวนี้มันมีแต่ในเซเว่น ในร้านน้ำ
ร้านเขาบ่กล้าเอามาขาย ทุกยี่ห้อเอามาขาย ยกเว้นสายฝนนี่
ไป มา มาแล้ว มานี่ เย้ มาแล้วพี่น้องเอ้ย
เคยนะ
มีคนซื้อติ
แม่น บ่แม่น มัน
<laughs>
เขาบ่ได้ยกสูบ
เซาเครียดไป เซาเครียดไปลูก
สูบชะนีน่ะ เขาไม่
ฮะ
มันนั่นหน่อยที่เขาสิออกก็ได้นะยายนุ้ย
เซาเครียดไป
โดนเห็นบ่ โดนๆ มีคนไปซื้อ ซื้อค่อยไปซื้อใส่
เออ สูบสายฝนได้อย่างเดียว
เซาเครียดไป
ออกแต่ซุ้มเอ็ดแดง ซุ้มมัน
เออ อยู่นั่นละ อยู่นั่นละ
มาลง มาลง
เบิ่ง มันมอง มันมองพญามอด
ได้ยินเสียง
มันมองพญามอด
ไอ้น้องเอิ้นเขาดู
มานี่มา
มอง มองพญามอดพี่น้องจ๋า
เออ มันย้าน ถ้าไอ้เอิ้นเขามาเนี่ย
พญามอดนั่งอยู่นี่เนาะ
เสียงปล่อยงวก
เอา มองแล้วประเทศน่ะ
ไอ้เอิ้นเขามาดู โอ้ย ย้าน
บ่มา บ่มากัน บ่ได้ให้มันบ่มาดอก
มันย้าน
บ่มาใกล้ดอก
นั่งลง นั่งลงตรงนั้นแหละ นั่งลง
บ่ไป ย้านไปแล้ว
มานี่ มานี่
ย่างนี่เลย
ทองมี บ่เอา มานี่ มานี่ก่อน มานี่
ข่อยสิง้อ ข่อยสิง้อมันคืนได้บ่พี่น้อง กำลังสิคืน
ให้อภัยแล้ว เร็วๆ เร็ว อีพ่อให้อภัยแล้วค่ะ มา อีพ่อให้อภัยแล้ว มาเร็วๆ เร็ว
เออ นั่งถ่าอยู่นั่นล่ะลูก บ่ต้องขึ้นไป คันเขาบ่ให้ขึ้นก็นอนอยู่นั่นล่ะลูก โอ้ย นัว
คือจังมันไป
พี่น้องจ๋า พ่อใหญ่มอดบ่อนุญาตให้มันขึ้นข้างบน บนพื้นพี่น้อง <laughs> ย่างรอบไปรอบมาแล้วก็มานอนแปะลง โอ้ย แต่ละตนสัตว์เถอะเนาะ อีพ่อกู มันเคยนอนตรงพัดลมซะแล้ว เอาพี่น้อง
สับมันไม่ทอด
สับไปกินนั่นน่ะ ผมขึ้นมา
ฮะ พ่อมอดหาเรื่องให้เนาะพี่น้องจ๋า เอา สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้อง หาวิธีง้อ
ปล่อยหนากว่านี้บ่ได้
ทองมีก่อน บาดที่เนี่ย สร้างปัญหาให้ตัวเองแล้ว คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้จ้า สวัสดีค่ะ